วันเดือน วันเดือนปี
ชักกะตุก ชักกะตุก ชักกะตุก
Are you ready?
ไอ้ยะ สิงการเดี๋ยวนั่นดีวะ
ไม่นั่งเลย
อ๋อ ในก้นในก้นหนึ่งก็สถานที่เที่ยวอะไรวะที่ดังอยู่
ที่ไหนวะ
อ๋อ ทะเลหมอกกรุงชิง
ไอ้ยะ ชัดเจนเลยครับ นั่นเลยครับ ชัดเจนเลยครับ ไป
ไป ไป ไป ไป
ไป ไม่เคยไป ไปนะ เขาว่าด้วย
ไป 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 ไป
ไป ไป ไปเที่ยวปักษ์ใต้ ไปแลหนังลุง ไปแลโนรา กินแกงไตปลา ไปกินสะตอ ลองแลข้าวดำ กินน้ำบูดู
ครับ สวัสดีครับ ครับ หลังจากที่เรานั่งรถกันมาจากอำเภอเมืองนะครับ 1 ชั่วโมง ก็มาถึงแล้วนะครับ อำเภอนบพิตำ ตำบลกรุงชิงครับ เราจะมาดูทะเลหมอกกรุงชิงกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านล่างนะครับ เราจะต้องเดินไปอีกประมาณ 300 เมตรครับ เพื่อจะไปบนยอดเขาเหล็ก หรือว่าจุดชมวิวทะเลหมอกครับ ตามมากันเลยครับ
ครับ จัดไปเลยครับ
นะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาเหล็กนะครับ เพื่อจะไปชมทะเลหมอกกรุงชิงครับ ตามมากันเลยครับ
จัดไป
แค่ 300 เมตรนะครับ
ชิดๆ
ก็ถึงแล้วนะครับทะเลหมอกกรุงชิงครับหรือว่ายอดภูเขาเหล็กนะครับ ก็ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างก็เชิญชมกันได้เลยครับ
ติดตามมาเลยครับ
ทะเลหมอกกรุงชิงหรือจุดชมวิวเขาเหล็ก อยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 1 บ้านนบตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติ พร้อมที่จะตื่นไปชมทะเลหมอกตั้งแต่เช้ามืด มองไปตามหุบเขาที่เรียงรายกันอยู่ เบื้องหน้าถูกปกคลุมไปด้วยหมอก แต่ทะเลหมอกที่นี่จะแปลกกว่าทางเหนือ คือสามารถชมได้ตลอดทั้งปีในบริเวณที่ใกล้เคียง ยังอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาหลวง และอุทยานแห่งชาติเขานั้น จึงทำให้ทะเลหมอกกรุงชิง หรือจุดชมวิวเขาเหล็ก ห้อมล้อมไปด้วย ธรรมชาติที่สมบูรณ์ เขาเหล็ก เดิมเคยเป็นเหมืองแร่มาก่อน บริเวณจุดชมวิวเขาเหล็ก จะให้บริการจิบกาแฟยามเช้า พร้อมรับฟังบรรยายประวัติเขาเหล็ก และประวัติพื้นที่กรุงชิง การเดินทางมาทะเลหมอกกรุงชิง ออกจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชไปทางทิศเหนือตามเส้นทางหลวงหมายเลข 401 ระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตร ถึงแยกอำเภอท่าศาลาเลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทาง 4140 ไปอำเภอนพิตำระยะทาง 21 กิโลเมตร ถึงสามแยกอำเภอนพิตำเลี้ยวขวาไปตามเส้นทางหมายเลข 4186 ระยะทาง 6 กิโลเมตร และเลี้ยวขวาขึ้นสู่ทะเลหมอกกรุงชิง จุดชมวิวเขาเหล็ก ประมาณอีก 1 กิโลเมตร หลังจากจอดรถเสร็จ เดินขึ้นไปอีกเล็กน้อยเพื่อไปยังจุดชมวิว
ได้บ้านเรา
และเข้ากรุงชิง
เลยมกด้วยจริงจบสิ่งมหัศจรรย์
ไทยเดียวไทยกับผมก็ฝาก มาเที่ยวด้วยนะครับเลหมอกกรุงชิงครับ
บ้านเราปากใต้บ้านเราอากาศหนาวก็มีนะครับ
ไทยต้องเที่ยวไทยครับผม
หวานเดือนหวานเดือนปี ชักกะตุก ชักกะตุก ชักกะตุก
Are you ready?
โอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้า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 โหล
Are you ready?